สวัสดีครับ พบกับผมนะครับตีนิสสันนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา แนะนำรถกระบะนาวาร่ารุ่น Black Edition นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่า Black Edition มีอะไรที่โดดเด่นบ้างนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมก็เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับขนาดใหญ่เพิ่มความแข็งแรงและดุดันสไตล์นิสสันเลยนะครับผม สอง ไฟหน้า Cross Eye นะครับโปรเจคเตอร์สี่ดวงแล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เพื่อความสว่างสวยงามและชัดเจน และสามเลยนะครับผมเป็น ซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่พร้อมกับขนาดของยาง สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แล้วสี่ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเพื่อความสว่างและชัดเจน ห้า ก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นบันไดข้างสีดำ ที่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับอันนี้แข็งแรงทนทานเพราะว่าเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ที่มาจากโรงงานโดยตรงนะครับแข็งแรงการันตีได้เลยหกนะครับก็เป็นสติกเกอร์ Black Edition ดีไซน์สวยงามและลงตัวเพื่อความสวยงามของรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับต่อมานะครับผมก็จะพบกับ ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับพร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าให้ความสว่างที่ชัดเจนกับรถที่ตามหลังมานะครับดูสวยงามเลยกันชนท้ายสีดำแข็งแรงทนทานนะครับพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมดสี่จุดนะครับบอกได้เลยว่าสวยงาม ไม่พอแข็งแรงด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับพื้นบุกบะ liner เป็น liner แท้นะครับจากโรงงานด้วยเช่นกันก็พูดง่ายๆเลยว่าทุกอย่างแข็งแรงทนทานและสวยงามโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในประกอบไปด้วยแผงประตู บุด้วยหนังนะครับพร้อมเดินเส้นด้ายขาวตัด ลายนะครับผมแล้วก็ มี ระบบ central lock ควบคุมด้านผู้ขับขี่นะครับแล้วก็กระจกข้างปรับซ้ายขวา ก็สามารถ control ได้ เครื่องเสียง Entertainment หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ พร้อมฟังก์ชันปรับเสียงต่างๆผ่านพวงมาลัยนะครับ สามารถ control ได้ทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับผมดีมากๆเลย สามารถแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่สามารถปรับแยกได้นะครับ อุณหภูมิซ้ายขวา โอเคนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Nissan TKF กระบะ สี่ ประตู Black Edition ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดา แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท หรือ สี่ ประตู Black Edition เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ผ่อนเริ่มต้น แปดสิบสี่ เดือน เดือนละหมื่นต้นๆ เท่านั้นนะครับ ก็พบกับผมได้ที่โชว์รูมนิสสัน ที เค เอฟ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพบกับผมอีกทีในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ